เดี๋ยวนี้เขามีเว็บให้เราตรวจสอบชื่อพิมพ์ไปแล้วทักเลยว่าชื่อเราดีหรือไม่ดีเราต้องควรเปลี่ยนไหมคะแล้วมึงจะไปเปลี่ยนตามเขาทำไมล่ะชื่อมันก็แค่ชื่อ เออมันเอาไว้เรียกมึงเฉยๆเอาไว้แสดงตัวตนมันไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตมึงเปลี่ยนร้อยชื่อจะดีวิเศษวิโสจะไม่มีตัวกาลากินีเลยสักตัวหนึ่งแต่สันดานเลวมึงสันดานมึงยังเป็นสันดานเลวยังเป็นสันดานชั่วมึงเปลี่ยนสักร้อยชื่อพันชื่อสันดานมึงก็ยังเป็นเหมือนเดิมการกระทำของมึงก็ยังเป็นเหมือนเดิมผลจากการกระทำของมึงก็ยังต้องรับผลเหมือนเดิม มันจะเปลี่ยนหาอะไรได้กันนะมึงไม่เปลี่ยนสันดาน แต่ถ้ามึงชื่อใช่ใช้ชื่อเดิมแม้ชื่อมึงจะมาจะมีกาลากินีทุกตัวเลยก็ตามแต่มึงเปลี่ยนสันดานตัวมึงเองจากเลวจากชั่วให้เป็นดี ผลจากการกระทำมึงต้องรับผลดีไม่มีเลว ชีวิตมึงต้องดีขึ้นจากอะไรจากการกระทำไม่เกี่ยวกับชื่อ ชื่อมันจะไม่มีผลหาเหวอะไรเลย พอดีจะขึ้นบ้านใหม่พรุ่งนี้แต่มีเพื่อนบอกว่ามันไม่ดีช่วงเข้าพรรษาบ้านจะร้อนจริงไหมคะ ทำไมอ่ะมึงจุดไฟเผาบ้านมึงเหรอบ้านมึงจะร้อน บ้านมันก็บ้านน่ะ มันก็ร่มเย็นมีหลังคาไม่ใช่เหรอบ้านมึงเปิดโอเพ่นเหรอไม่มีหลังคา มีแต่ฝาผนังกับพื้นบ้านเหรอ อะ บ้านมึงก็มีหลังคามันจะร้อนได้ยังไงมีแอร์ไหมล่ะติดเข้าไปสิ เปิดเข้าไปสิแอร์น่ะช่วงนี้ก็ฝนตกไม่ใช่เหรอบ้านจะร้อนอีกเหรอแล้วดูฝนเนี่ยนะ เออถ้ามันขึ้นบ้านใหม่แล้วดูร้อนสิแล้วบอกว่าเออขึ้นบ้านแล้วดูร้อนมันจะร้อนนะเออนี่สิฟังเข้าท่า แต่นี่มึงขึ้นบ้านแล้วดูฝนมึงบอกว่าบ้านจะร้อน เออถ้ามันบอกว่าเอออย่าขึ้นบ้านใหม่แล้วดูฝนนะมันจะเปียกเออนี่สิเข้าเหตุเนี่ยมีเหตุผล มึงฟังดูสิมันมีเหตุมีผลหรือเปล่า มึงพูดอะไรมึงฟังอะไรมึงต้องมีเหตุมีผลมีหลักเกณฑ์ ไม่ใช่พูดไปเรื่อยฟังไปเรื่อยมันต้องมีหลักเกณฑ์หลักหลักเหตุหลักผลสิเงื่อนต้นเงื่อนปลาย ไม่ใช่ไหลไปเพ้อเจ้อไปหมด บอกให้หยุดด่าก็ไม่ฟังมึงเป็นใครล่ะมึงเป็นพ่อเป็นแม่กูเหรอกูไม่ฟังมึงหรอก มึงเป็นพ่อเป็นแม่กูก่อนนะแล้วกูจะฟังมึง อ่าตายแล้วเวลากูตายไปมึงตามหากูให้เจอด้วยกูจะได้ไปเป็นไปมุดเป็นเป็นลูกมึงได้อะนะ อ่าแล้วมึงค่อยสอนกูอบรมบ่มนิสัยกูใหม่ ชาติเนี้ยไม่ทันแล้วมึงสอนกูไม่ทันแล้วเกินเยียวยากูบอกให้ ด่าจนกูค้าขายไม่ดีเลยเอาเรื่องของมึงสิ สมควร โง่ไง เออไม่เคยโทษตัวเองโทษแต่ชาวบ้าน กูนั่งดูด่าของกูทุกวันแล้วคนที่เขารวยอ่ะบางคนนี่เจอกูด่ารวยขึ้นนะมึงด่าแล้วจนแสดงว่ามึงโง่ ฟังกูด่าแล้วมีแต่คนจะมีแต่คนฟังกูด่ามีแต่คนเจริญมึงรู้ป่ะทุกวันนี้ให้คนเข้ามาให้กูด่าเนี่ยไม่รู้วันหนึ่งกี่คนกี่คน เจริญขึ้นหมดหูตาสว่างหมดมีมึงโง่อยู่คนเดียวโดนกูด่าแล้วจนลง โง่ ขนาดกูด่าขนาดนี้แทนที่จะตื่นรู้ได้กูด่าขนาดนี้แทนที่จะมีสติสัมปชัญญะในการพิจารณาใคร่ครวญอะไรถูกผิดอะไรควรไม่ควร เออกูด่านี่ต้องเจริญขึ้นนะไม่ใช่ด่าแล้วแย่ลงนะถ้าแย่ลงแสดงว่ามึงโง่สุดๆแล้วขนาดกูด่าได้ง่ายขนาดนี้ด่าได้เข้าถึงทะลุทะลวงถึงทรวงขนาดนี้ เออถ้ามึงแก้ไม่ได้ทำให้ตัวเองเจริญไม่ได้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว มันโทษหมดแต่มันไม่เคยโทษตัวเอง เนี่ยคน mindset อยู่ในหัวนิดนึงอะนะก่อนจะโทษตัวเองลองโทษคนอื่นดูก่อน นี่ นี่คือ concept หรือสโลแกนของคนประเภทนี้ก่อนจะโทษตัวเองลองโทษคนอื่นดูก่อน นี่ นี่สันดานคนประเภทนี้นี่ กูนั่งอยู่บ้านของกูดีๆมาโทษว่ากูด่าจนขายของไม่ดี กูจะบอกให้นะถ้ากูไปนั่งด่าในร้านขายของบ้านมึงนะลูกค้าเข้ากูบอกให้ไม่หนีกูรับประกันคนจะแห่มาซื้อ กูรับประกันกูไปที่ไหนเจริญที่นั่นกูบอกให้ เออพลังเสียงกูนี่โทรโข่งยังสู้ไม่ได้ไม่ต้องเอาโทรโข่งมาให้กูพิตตี้ พิตตี้ก็สู้กูไม่ได้ พิตตี้ลากโทรโข่งลากลำโพงยังสู้กูไม่ได้เลยคนเดียวกูจะบอกให้ กูนี่ทะลุปูโป่ง ขายไม่ทันกูบอกเลย เอากูไปพูดที่ไหนไม่ต้องเปลืองไฟด้วยกูจะบอกให้ไม่ต้องเสียบลำโพงประหยัดไฟ พลังเสียงกูนี่สุดยอด ดังไปสามคุ้งน้ำนู่นน่ะ พระนเรศวรเนี่ยยิงปืนข้ามแม่น้ำสะโตงนะ เสียงกูนี่ข้ามแม่น้ำสะโตงกูจะบอกให้ ยิ่งกว่ากระสุนปืน ปากกูนี่ไวกว่ากระสุนปืนนี่กูจะบอกให้ ปากกูนี่ปากกระโถนนะอืม ไวมากไวดุจกระพริบตานี่ปากกูนี่ แล้วก็มีคนเอาไปด่า โอ้ยคนปฏิบัติธรรมภาษาหาอะไรพูดมึงพูดกูคนปฏิบัติธรรมภาษาหาอะไรมีแต่คำโกรธคำด่ามีแต่คำเกลียดชังด่าชาวบ้านด่าอย่างนั้นอย่างนี้ มึงฝันไปเถอะที่กูจะรู้สึกอิดหนาละอาใจกับคำพูดพวกนี้กูด้าน กูบอกแล้วว่ากูด้านด่ากูไม่เข้าหรอก มึงไม่ต้องมาสถาปนากูกูไม่เป็นอะไรให้มึงเท่านั้นแหละ อยากทำบุญทำทานด้วยเงินสิ่งของแต่ไม่ได้ ทำไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะทำได้บุญไหมคะรักษาศีลห้านั้นได้มากกว่ามีกำลังทรัพย์ในการทำบุญอีกรักษาศีลห้าเข้าไปสิ ศีลห้านี่ได้มากไม่มีประมาณนะจัดเป็นอภัยทานด้วยเป็นมหาทานชั้นเลิศนะเลิศกว่าทานทั้งหลายก็คือการ รักษาศีลห้านี่ เรารู้ไหมว่าทานมีอะไรบ้าง อภัยทานอเวรทานอภยาปชาทาน อภัยทานคืออะไร การให้อภัยการให้ชีวิตการไม่ทำลายล้างชีวิตการไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยเรียกว่าอภัยทานเลิศไหมเลิศอเวรทาน คืออะไรการการไม่จองเวรซึ่งกันและกัน อ่าไม่คิดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแก่ใคร นี่ ไม่เกลียดไม่อาฆาตไม่ไม่ไม่อาฆาตมาดร้าย เออไม่คิดจะทำลายเขาไม่คิดจะทำร้ายเขานี่อเวรทานคือไม่จองเวร เออไม่จองเวรเขาอะเขาจะด่าจะโกรธจะเกลียดเออไม่เป็นไรให้อภัยเขาไปเถอะ อภัยคืออภัยทานใช่ไหมนี่แล้วไม่จองเวรไม่จองล้างจองผลาญเขาไม่ไปตามแก้แค้นเขานี่อเวรทาน ไม่จองเวรอภยาปัชชาทานคืออะไรไม่พยาบาทเบียดเบียน ไม่เบียดเบียนแก่เขาไงไม่ไปทำลายเขาไม่ไปทำลายชีวิตเขาไม่ไปต่อยตีกับเขาไม่ไปชกจริงยิ่งวิ่งราวเขาไม่ไปทุบไปตีเขาไม่ไปตามด่าเขาไม่ไปตามเกลียดเขา นี่อภัยทานอเวละทานอภยาปัชชาทาน อะแปลว่าไม่ไง อภัยทานคือไม่โกรธไม่เกลียดเขาให้อภัยแก่เขาอเวละเวละคือเวรก็คือไม่จองเวรไม่ผูกเวรไม่ผูกกรรมต่อกันอภยาปัชชาทานพยาอะก็คือไม่พยาปาชาคือพยาบาทเบียดเบียน เนี่ย อะไรจะเลิศไปกว่าสามอย่างนี้ไม่มี เนี่ยคือทาน การที่เราให้อภัยคนอื่นนั่นน่ะอภัยทานเกิดแล้วแล้วเมื่อให้อภัยแล้วเราไม่ตามล้างจองล้างจองผ่านเขานี่อเวรทานและคือไม่จองเวร และเราไม่ทิ่มแทงเขาด้วยหอกปากไม่ไปตามทุบตีเขา ไม่ไปจ้องว่าจะทำยังไงดีจะแก้แค้นเขายังไงดีนี่ อภยาประชาทานแล้วครบยังครบแล้วนี่เลิศสุดๆเลยอะไรจะเลิศไปกว่านี้ไม่มี เนี่ยแค่รักษาศีลห้ารักษาศีลห้าเป็นอเวรทานอภยาประชาทานอภัยทานครบเลยในศีลห้าตัวเดียวนี่แหละศีลจึงเป็นทานด้วย นี่ ความหมายของคำว่าทานคืออย่างนี้คือการให้ ให้ได้หมดเลยการให้กำลังใจก็เป็นการให้ทานอย่างหนึ่ง การให้อภัยก็เป็นการให้ทานอย่างหนึ่งการให้ชีวิตก็เป็นการให้ทานอย่างหนึ่ง นี่ ซื้อปลามา ฆ่าไม่ลงว่ะปลาเป็นๆจะทำกะเพราจะเพราอะไรจะทำผัดพริกปลาอะไรวะ ผัดเผ็ดปลาราดพริก ฆ่าไม่ลงว่ะปล่อยแล้วกันนี่ให้ชีวิตแล้วอภัยทานแล้ว อภัยทานมันไม่ใช่แค่การให้อภัยซึ่งกันและกันแต่มันคือการให้ชีวิตด้วยคืออะไร ไม่จองเวรด้วยก็คือไม่ผูกเวรแก่กันและกันปล่อยเขาไปแล้วกัน หมากัดเราไปไล่ตีมันนี่จองเวรไหมจองเวรแล้วผูกเวรไหมผูกเวรแล้วให้อภัยไหมไม่ให้อภัยตามจองล้างจองผ่านไหมตามจองล้างจองผ่านเนี่ยเรียกว่าไม่มีเมตตาไม่มีการให้ทาน ทานเนี่ยมันไม่ได้ใช่แค่ว่าต้องจ่ายเงินอย่างเดียว การให้อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการให้ทาน ให้เข้าใจอย่างนี้นะ คนทุกวันนี้มันไปเข้าใจว่าการให้ทานคือต้องให้เงินอย่างเดียวไม่ใช่มึงให้อภัยคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาร้ายเขาไม่ตามจองล้างจองผ่านเขานั่นแหละให้ทานแล้ว นั่นแหละเป็นอาหารมหาทานชั้นเลิศแล้ว